สวัสดีครับลดพุงกับลุงโต้งมื้อนี้นะครับ ลดน้ำหนักโดยการ กินโยเกิร์ตนะครับ มันสิลดน้ำหนักได้จั่งใดนะครับ ในโยเกิร์ตนะครับเราเลือกซื้อโยเกิร์ตนะครับ ก็ต้องเป็นรสชาติ original นะครับ บ่มีน้ำตาลนะครับ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ การกินโยเกิร์ตนะครับ มันสิช่วยให้ อ่า ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับ มันสิมีจุลินทรีย์นะครับ ที่ช่วย เฮาย่อยในลำไส้ได้ดีขึ้นนะครับ เฮาก็อ่านเบิ่งนะครับ บางเฮาก็เลือกเอานะครับ อาจสิบ่มีน้ำตาลเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็อาจสิมีน้ำตาลอยู่นะครับ ก็อ่านเบิ่งนะครับ เน้นนะครับ ให้กินรสธรรมชาตินะครับรสบักพร้าวรส ธัญพืชหยังก็บ่ต้องกินนะครับ กินรส original นะครับ อาจสิกินมื้อละมื้อละถ้วยนะครับ ในตอนเช้านะครับ หรือตอน แลงก็ได้นะครับ อาจสิเป็น สัปดาห์ละสามเทื่อก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้กินนะครับ อาจสิบ่แซ่บแต่ว่า ดีนะครับ ดี ต่อการลดน้ำหนักนะครับ อยากให้ทุกคนได้กินนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับ